สวีดัสสวัสดีครับผมทุกคนทองเบสทับถนนครับผมพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาเกือบประมาณอ่าบ่ายสามโมงแลงนะครับผมพี่น้องแม่ปุ้งของเฮากะอยากเบิ่งหนังซะแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทองเบสก็เคลื่อนรถออกจากบ้านน้องกินเพ่นของเฮานะครับผมพี่น้องก่อนที่จะไปแม่ปุ้งก็ต้องรัดเข็มขัดก่อนนะครับผมพี่น้องพุ่นอันน้ำดำอยู่ข้อน่ะบ่เป็นหยังได้พี่น้องเป็นพัดลมน้อยส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็พาแม่ปุ้งเข้ามาในเซ็นทรัลแล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้คนกะหลายแน่บ่หลายแน่เป็นปานกลางนะครับผมพี่น้องเพราะว่าเป็นวันธรรมดาเนาะนี่ตอนนี้กะตอนนี้กำลังเดินครับขึ้นไป สั้นสั้นใดก็คือธิดาพรสิย่างขึ้นไปสั้นสามครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็แนวกินหลายหลายครับพี่น้องล่อตาล่อใจทองเบสกับธิดาพรพะโลพี่น้องเอ้ยตอนนี้ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาแล้วนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยย่างขึ้นมาให้แล้วโอ้ยย่างขึ้นมาแล้วแล้วย่างเข้าไปโซนหนังครับผมพี่น้อง ไปแตะหน้าจอไปเลย พอดีมื้อนี้เขาจองแบบออนไลน์มานะครับผมพี่น้องแล้วแค่แบบสแกน คิว อาร์ code ติ๊กนี่นะครับผมง่ายรอรับบัตรได้เลยโอ้สบายสบายครับพี่น้องเอ้ยครั้งต่อไปมาครั้งต่อไปนี่ จองแบบออนไลน์มาเลยครับผมพี่น้องแบบบ่ต้องไปเข้าคิวบ่ยากนะครับผมพี่น้องมากดรับบัตรได้สบายนะครับผมพี่น้องตอนนี้เขาขาไปยื่นพี่พนักงานพี่พนักงานมาถ่ายแล้วเราครับว่าสิติดมือผมบ่ว่าซั่น ตอนนี้อันดับแรกเลยเราต้องไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับผมทุกคนมื้อนี้เขาได้เป็นโล่งเจ็ดครับผมพี่น้องหนังที่เราจะดูในวันนี้นะครับผมพี่น้องธิดาพรว่าอยากเบิ่งเสือเพ่นขนาดพี่น้องเอ้ยว่าซั่นแบบอยากเบิ่งคักเนี่ยอือทองเบสก็เลยจัดไปเลยธิดาพรมาฮอดโรงหนังแล้วแล้วนะครับผมพี่น้องเฮาก็ได้นั่งหม่องริมสุดนะครับผมเพราะว่าคนท้องของเราก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะครับผมพี่น้องเพื่อเป็นการเข้าห้องน้ำไวๆนะครับผมพี่น้องตอนนี้ดูหนังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่น้องธิดาพรหิวนะครับผมไม่ได้หิวอะไรเลยนะครับผมนอกจากไอศครีมนะครับผมพี่น้องเอ้ยมักคักว่าซั่นแม่ปุงช่วงนี้อากาศร้อนๆนะครับผมได้แล้วไอศครีมพี่น้องย่างกินมานำทางโอ้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กครับผมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ยังมาฮอดรถนะครับผมพี่น้องธิดาพรพาไปกินหมูหวานครับผมหวานหมูไหมพี่น้องเอ้ยเออไปร้านซาบูนะครับผมพี่น้องหิวซะแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วแล้วอู้แนวกินหลายหลายครับพี่น้องเฮ็ดแม่ปรุงของเขาเฮ็ดหน้าอึมทึมอยู่พี่น้องเอ้ยอันดับแรกทองเบ็ดต้องไปตักเอาน้ำซะก่อนครับผมพี่น้องแก้วก็ใหญ่ใหญ่ครับผมพี่น้องตักมาแล้วแล้วนี่มาแล้วอุ้ยตื่นเต้นจังเลย ของชอบธิดาพรมาแล้วครับผมทุกคนกุ้งดองนะครับผมพี่น้องกุ้งดองซีอิ๊วนะครับผมตอนนี้น้ำซุปมาแล้วแล้วครับผมพี่น้องบ่ว่าสิเป็นน้ำดำน้ำใสนะครับผมพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องสั่งหมูมาครับพี่น้องดูเนื้อแดงแดงครับพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นผักนะครับผมพี่น้องเขาว่ามาให้เบิดสวนอืมเขาสั่งเอาผักรวมแต่ว่ามาให้เบิดสุอย่างครับผมพี่น้องสุดยอดจริงๆอืม ตอนนี้อ่าทองเบสก็เด็ดผักลงที่ละพี่น้องเอ้ยใส่น้ำหม้อน้ำซุปครับพี่น้องอุ้ยหอมหุยๆทองเบสก็สิเคี่ยหมูเด้งลงนะครับผมพี่น้องอันนี้เป็นของชอบของทองเบสเลยนะครับผมที่ทุกคนทุกคน เป็นหมูเด้งนะครับผมอันดับแรกธิดาพรก็ใส่บักแตงโมเข้าไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยพุ่นแนวกินมาแล้วครับผมพี่น้องบ่แม่นว่าสิเป็นแมงกะพรุนยักษ์นะครับผมพี่น้อง <laughs> นะครับหมึกกรอบนะครับผมมีแต่แนวมักๆของทองเบสทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ยหอมหุยๆครับผมพี่น้องนี่อันนี้เป็นปลาหมึกนะครับผมพี่น้องเฮาติ๊กไว้ว่าอันนึงนะครับผมครับเฮาก็เฮาก็นึกว่าสิมาจานหนึ่งแต่ว่าอ่าก็มาแค่อันเดียวนะครับผมเออตรงปกครับพี่น้อง ตรงตรงคอนเซปต์อีหลีนี่ตอนนี้ก็เอากุ้งแม่น้ำลงไปนะครับผมพี่น้องตอนนี้ก็จะเป็นอ่าหมูสามชั้นของธิดาพรนะครับนี่ธิดาพรมากินหมูสามชั้นครับพี่น้องครับทยอยทยอยเอาลงไปครับผมพี่น้องนี่เขี่ยลงไปเขี่ยลงไปนะครับผมพี่น้องนี่วิธีกินหมูแบบอ่ากินแบบให้มันแซ่บๆนะครับผมพี่น้องเราต้องจุ่มประมาณสิบวินะครับผมพี่น้องนี่ลวนๆๆๆๆๆๆลวนเลยนะครับมาจิ้มน้ำจิ้มนะครับผมพี่น้องป้อนเข้าปากที่ละพี่น้องบัดนี้บู๊ยพี่น้องเอ้ยโลกนี้ไม่เอาอะไรอีกแล้วนะครับผมพี่น้องเอ้ยสุดยอดธิดาพรว่าขอซิมอ่ากุ้งดองซีอิ๊วแหน่ว่าซั่นอืมยำๆๆๆอืมอร่อยว่าซั่นธิดาพรว่าพี่น้องเอ้ยนี่ตอนนี้ก็ตัดภาพมาแล้วนี่อิ่มครับผมพี่น้องฮอดบ้านแล้วครับผมพี่น้องบักล็อบบี้แล่นสวนสนามพี่น้องเอ้ยจะมันดื้อคักดื้อแน่ผู้ใดก็ได้เอาไปโพดให้ข้อยได้พี่น้องเอ้ยดื้อคัก